ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวสุดารัตน์ จิตโคตร ตำแหน่งครูอันดับคศ1กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองเก่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ประวัติส่วนตัว นางสาวสุดารัตน์ จิตโคตร เกิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2528 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 545 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนอนุบาลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 อายุราชการ 6 ปี ภาระงานสอน ปีการศึกษา 2562 ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 จำนวน 21 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 จำนวน 25 ชั่วโมง ภาระที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ภาระงานสอน ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน ปฏิบัติหน้าที่งานด้านวิชาการ หน้าที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ จัดการเรียนรู้และปฏิบัติงานในหน้าที่งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มเวลา เต็มความสามารถ มีวินัยในการดำเนินชีวิต ร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมประเพณีอันดีงาม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามระเบียบกฎหมาย รักษาวินัยการปฏิบัติราชการอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างเคร่งครัด อุทิศเวลาให้กับทางราชการ ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติงานโดยยึดผลประโยชน์ของทางราชการเป็นหลัก ช่วยเหลือดูแลนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ให้คำแนะนำ คำปรึกษาแก่ผู้ร่วมงาน เพื่อให้ภาระงานสามารถดำเนินการได้ และอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ร่วมงานในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ผลการปฏิบัติงานด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ เป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการวิเคราะห์บริบทชุมชน โรงเรียน จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น และหลักสูตรสถานศึกษาตามบริบทชุมชน วัดและประเมินผลผู้เรียน โดยเน้นประเมินผลตามสภาพจริง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือในงานที่ตนเองรับผิดชอบ เข้าร่วมประชุมทางวิชาการ อบรมสัมมนา นำความรู้จากการประชุมสัมมนา อบรมและศึกษาดูงาน มาออกแบบจัดทำเอกสาร ใบงานประกอบการสอน และจัดทำวิจัยชั้นเรียน ผลการปฏิบัติงานด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 69 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูผู้สอนให้นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงที่สุดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ในวิชาคณิตศาสตร์ ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการประเมินในวันนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ